สวัสดีค่ะป้าป้ามามา
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ฝนกับน้องซีน่าคนไกลบ้านไทยเยอรมันมาแล้วจ้า
เราก็มีกำลังมีเจ้าเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะลูก วันนี้ซีน่ากับฝนมากับสายฝนนะคะ ฝนตกนะคะ ปลอยปลอย ตกปลอยปลอยแต่ตกตลอดนะคะ ไหนสวัสดีค่ะใหม่สวยๆสิลูก
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรคะ
ซีน่า
พูดดังๆนะคะลูก
ซีน่า
หนูชื่อซีน่าค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็
วันนี้เราจะมาทำอะไร
มีเจ้ามีเจ้า
วันนี้เราจะมาดู Schnecke คือมาดูตัวทากนะคะทุกคน เพราะว่าที่เยอรมันถ้าช่วงที่เยอรมันถ้ามีฝนตกนะคะ มันจะมีตัวทากเอามากินผักฝนเนาะ ฝนก็เลยต้องมาดูทุกวันค่ะ แต่ฝนก็มาสวนทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าฝนต้องดูทุกวันนะคะ บางทีฝนตกบ้าง บางทีแดดออกบ้าง อย่างเงี้ย จะมีตัวเจ้าตัวทากนะคะ มากินผัก กินแป๊บเดียวอะค่ะ ครึ่งคืนหรือคืนนึงหมดเกลี้ยงเลยค่ะผักอะ ทีนี้ฝนจะให้มาดูโฉมหน้าของตัวทากที่เยอรมันนะนี่ซีน่าอีกหนึ่งตัว ไหนอยู่ไหนตัวเมื่อกี้ลูก มันยังไม่ตายเลยนะ
เจ้า เจ้าไปสิ เจ้า มาเจ้า เจ้ามา
นี่ค่ะตัวทาก
เจ้าเจ้า
มันจะติดดินหน่อย อันนี้ตัวสีเหลืองๆเนาะ มันยังไม่ตายเลยค่ะทุกคน ยังไม่ตายเลย ฝนกับจีน่ามาให้อาหารกระต่ายค่ะ เสร็จแล้วเหมือนทุกวันค่ะ เดี๋ยวฝนจับให้ดู นี่ผมไม่กล้าจับ นี่นะคะ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยกรึบกรึบกรึบอ ยู่
Warte, nimm doch den Stock
ไหนไม่เอา
hier. Dann kannst du den anfassen.
นะ แล้วฝนก็จะโยนมันทิ้งไป โยนทิ้งไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
Ah, hier ist eine Schnecke.
โอ้ วันนี้ฝนจะพามาดูนะคะ มะเขือเทศค่ะ ไหน มะเขือเทศต้นนี้ กับต้นนี้นะคะ เป็น
จะมีลูกแล้ว
พันธุ์ราชินีนะคะ
จะมีลูกแล้ว
ติดลูกแล้วนะคะ เนี่ยกำลังติดลูกค่ะ
แต่ปีเนี่ย
ลูกเล็กๆอ่ะฮะเดี๋ยว ฝนกลัวที่ฝนเพาะไว้ที่บ้านที่ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนาะฝนกลัวเขาจะไม่รอดไงคะ ทีนี้ฝนก็เลยไปเจอตัวนี้สองต้นนี้ฝนก็เลยซื้อมาค่ะ ซื้อมาต้นเท่านี้นะคะ ต้นสูงเท่านี้ ในราคา2ยูโร99เซนต์ก็อยู่ที่ประมาณ60 70 70 80 บาทนะคะ ต่อต้นเนาะ แต่ตอนนี้โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ จากต่ำเท่านี้นะคะ ตอนนี้โตเท่านี้แล้วค่ะ ในระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆเนาะ ที่เขาโตเร็วเพราะอะไรฝนคิดว่าเขาโตเร็วนะคะ ที่เขาโตเร็วเพราะอะไรฝนจะพามาดูเนาะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มีกิ่งแขนงแบบนี้นะคะ กิ่งแขนงแบบนี้อาจีน่าเอาไม้ออกก่อนค่ะลูกเดี๋ยวทิ่มตากัน มีกิ่งแขนงแบบนี้นะคะเนี่ย อย่างนี้นะคะ เล็กๆอย่างนี้ค่ะ ฝนจะเอาออกนะคะลิออกนะคะ แล้วเขาจะ แตกแขนง
Nur die Spitze ist wichtig.
ใหม่แล้วเขาจะ แตกต้นแตกอะไร แล้วเขาจะทำให้โตเร็วค่ะ เราลิแขนงออกทำให้เขาโตเร็วนะคะ นี่นะคะ ฝนจะพยายามขยันเอาออกนะคะ แบบนี้ นะคะ นี่ แบบนี้เราไม่ต้องเสียดายนะคะ เขาไม่ตายนะคะ มันจะทำถ้าเราลิแขนงออกจะทำให้เขาโตไว เห็นไหมคะ ฝนทำอย่างนี้ของฝนทุกปีค่ะ ความเชื่อของฝนทำแล้วก็เห็นผลนะ
Ich habe eine Leiter, Mama.
โอเค จีน่าดื่มน้ำเดี๋ยวมาไปเอาทิชชู่มา
Wo ist die Mitte? Hier ist die Mitte.
จีน่าดื่มน้ำก่อนอ่ะจีน่าดื่มน้ำจับเองลูก ฝนตกปลอยๆค่ะเนาะ โอ้โหตั้งได้ไงเนี่ย ไหนหันหน้าหามามาสิลูก โอเค
มา
ที่น่าดื่มน้ำส้ม ขอดื่มกาแฟสัก ลูกหนึ่ง <laughs> ดื่มกาแฟไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ ให้ดูเนี่ย อะไร ทำไม
ไหนร้องเพลงให้ป้าป้าน้านาฟังก่อนที่ลูก
อู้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 
ร้องดังๆค่ะเสียงรถดังนะคะเสียงรถที่ทางด่วนเหมือนเดิมค่ะดังมาก
แล้วก็มาม่าร้องเพลงดิ
โอ้มาร้องเพลงไม่เป็น
มาม่า ร้องเพลงสินะลืมไปแล้ว
โอ้ยให้ร้องเลยอายป้าป้านานา
มาม่า
เดี๋ยว เนี่ยค่ะ แต่แฟนฝนให้ปลูกในร่มเนาะเพราะว่าเวลาฤดูหนาวค่ะ ช่วงจะเข้าฤดูหนาวเนาะจะมีเกล็ดหิมะมีเกล็ดน้ำแข็งขออภัยค่ะนั่นแหละค่ะ แกบอกว่า เราจะได้กิน มะเขือเทศยาวๆ ก่อนจะถึงวันที่หิมะตก แกบอกอย่างนี้ แต่ว่าฝนก็ปลูกให้แก แต่ฝนคิดว่า มันก็ช่วยแหละ แต่ถามว่าถ้าหนาวมาถึงเขาจะถูกน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งหรือหิมะโดยตรง หรือไม่โดยตรงยังไงเขาก็ไม่แดงค่ะ แต่ก็ปลูกให้แฟนตามใจ ข้างนอกฝนก็ปลูกนะคะ ตรงนู้นปลูกยาวไปนะคะ นี่ปีแรกนะ ปีนี้ที่ฝนปลูกผักเยอะมากค่ะ โอเค เอามาต่อกัน
แล้วก็เราก็มีอันเนี้ยก็มี
มีบ้านน้อยมีหลังคานะคะ
หลังคา ให้ดูหลังคา มาให้ดูหลังคา
เดี๋ยวค่อยดูค่ะ นี่นะคะ
มา
หลังคาบ้านน้อยหลังข้างหลังสวนเนาะ แฟนฝนทำให้ฝนหลายปีแล้วค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อ นี่นะคะ แล้วก็แฟนฝนบอกว่าใบเล็กใบข้างล่างนะคะ ถ้าเขามันเยอะมาก ถ้าเขาเยอะมากเราก็ตัดออกเนาะ เพื่อที่จะให้แสงแดดส่องถึง
แขนชื่ออะไรเนี่ย
<laughs>
แขนชื่ออะไร
เนี่ยค่ะ
มาบอกแขนชื่ออะไร
แฟนชื่อซาชา
ชิน
นี่นะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหมคะ นี่เนาะเป็นแขนงอย่างเงี้ย เนี่ย
Was ist eben
เอาออกเลยค่ะเนี่ย เจอแขนงตรงไหนเด็ดออกให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะเล็กหรือเขาจะใหญ่นะคะ เด็ดออกแล้วเขาจะทำให้ต้นมะเขือเทศของเราเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น การันตี ผลทำอย่างเงี้ยของผลทุกปีแล้วได้ผลค่ะ แล้วก็ใบข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ตัดออกไปเลย เขาจะได้ไม่แย่งอาหารสารอาหารนะคะ แล้วก็อย่างแดดก็ส่องถึงค่ะ นี่ แขนงที่น่าให้ป้านะดูแขนงสินี่เอาทิ้งไปเลยค่ะ บอกสิ บอกสิคะ
ทิ้งไปเลยค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราเอาทิ้งไปเลยค่ะ นี่เอามานี่ลูกเอามาใส่กระป๋องนี่
ทิ้ง มามาเอา ไป